สวัสดียามแลงครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้าสวนนะครับ เข้าสวน จะมาลองแหย่ไข่มดแดงนะครับ ที่สวนตัวเองนะครับ อุปกรณ์ก็นี่แหละไม้สอยเรา ก็อุปกรณ์พร้อมครับ พร้อม ชาวบงชาวบ้านครับก็ ไปแหย่ไข่มดแดงนะครับ ขายกันครับ ขีดหนึ่งก็ แพงนะครับยี่สิบบาท ก็ซื้อกินประจำแหละ แต่วันนี้ก็มีโอกาส มีโอกาสเข้าสวน จะมาดูว่ามันจะมีรัง เนี่ย ต้นมันจะมีต้นนี้ครับ มันก็ เรียกต้นกระถินนรงค์เนาะ ก็ ดูก่อนว่านี่มันมีรังอยู่นะ แต่ยังไม่สอย เดินดูก่อนครับ เป็นเนี่ยสวนก็ติดติดกันนะครับ ติดกับสวนญาติๆกัน สวนผมก็จะปลูกมะขามล้อมรอบไว้อย่างเงี้ย ก็จะมีรังนี้รังนะครับเนี่ยโอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันจะมีไข่ไหมเนี่ยลองดูดิลองดู อุ้ย อุ้ยพี่น้อง มีไข่นะพี่น้องมีไข่มีไข่ อุ้ยไข่ขาวๆเห็นไหมครับ โอ้ยมีไข่มีไข่ครับมีไข่ อ่ะดูครับดู เนี่ยเขาก็จะทำประมาณนี้นะ ปกติก็ซื้อกินนะครับ ลองมาสอยดู สวนตัวเองมีแต่คนมาแหย่ เออ โอ้ อะ อุ้ยพี่น้องเลย ร่วงบ้างอะไรบ้าง โอ้อุ้ย ดูครับดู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  โอ้ย มันก็กัดนะเนี่ย เออยังว่ามันแพง แพงเพราะว่ามันกัดนะครับพี่น้อง โอ้นี่มาคนเดียวด้วย เอาเอา เอาเอา ดูดิ โอ้โห ขอด้วยนะ เนี่ย กินบ้างนะขอกินบ้างนะ เนี่ยรังที่สองนี่เป็นยังไงนะครับเนี่ย อุ้ย กัดกัดครับปนกัด หลังนี้ไม่ค่อยมีครับ ปล่อยเขาครับ เขา อีกลังอีกลัง อีกลังเป็นไง นี่ครับนี่พี่น้องนี่ โอ้มีครับมี มีอยู่นะครับนี่ โอ้กำลังไหลลงมาครับ พอได้พอได้ โอ้ย อ่ะ เอาล่วงบ้างอะไรบ้าง โอ้ อืมโอ้ อ่ะ โอ้ย กัดดีจริงๆอ่ะยอมให้กัดครับ เขาก็หวงไข่เขาครับ ไอเราก็อยากกินอ่ะธรรมชาติของมนุษย์ครับ หลังจากเรา ไปสอยนะครับไปสอยได้ไปแหย่บ้านเรานะ สายอีสานก็แหย่ ดูครับพี่น้อง มันมีอยู่ครับพี่น้องมีอยู่นะ ไข่เล็กๆอาจจะเป็น ต่อไปก็ จะแยกไข่ เอาแต่ไข่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะ ทำให้ดูนะครับ ต่อครับต่อขั้นตอนคัดแยกนะครับ เอาตัวแม่เขาออก ตัวแม่เขาออกนะ เราก็คัดแยกที่เป็นเศษใบไม้ จังว่าเขาชาวบงชาวบ้านเขา ไปแหย่ไปสอยมานะครับมัน เป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะ หน้านี้เดือน กุมภามีนามีสาเนี่ย ชาวบ้านเขาก็หาอาหารตามฤดูกาลเนาะขาย ชาวบงชาวบ้านตอนนี้ก็ว่างงาน ว่างจากงานไร่งานสวน เขาก็จะมานี่ครับ ผมจะเกี่ยตัวตัวแม่มันเนี่ย นี่ให้เขาไปอยู่ในรังเขา ดูดิคัดแยกแป้งจาก คัดแยกแป้งนะครับ ที่เราโรยนะแป้งแป้งก็กินได้ครับแป้งแป้งเราเนี่ยแป้งมันเราเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเนี่ย คัดแยกแล้วเนี่ย ดูดูครับดู สวยๆ อืม โน่น สวยมากสวยมาก ขอบคุณครับติดตามช่องคนมักสวนด้วยนะครับขอบคุณครับ